ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Solo Leveling ARISE เช่นเคยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราเนี่ยเล่นเกมนี้กันช่วง Early Access นะครับ ประเทศไทยกับประเทศแคนาดาเนี่ยได้รับสิทธิ์ในการเล่น Solo Leveling เนี่ยก่อนเป็น 2 ประเทศแรกนะครับผม Early Access เนี่ยก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเกือบๆ2 เดือนเลย และในที่สุดนะครับผม Solo Leveling ARISE ก็ได้เปิดให้บริการทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนทุกประเทศเนี่ยสามารถโหลดเข้ามาเล่นกันได้เลยนะวันนี้วันที่ 8 เดือนพฤษภาคมนะครับผมก็ได้เปิดเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะครับว่าหลังจากที่เราเล่น Early Access กันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมมีปัญหาหลายอย่างที่เราเจอมีหลายอย่างที่เราอยากให้ทางทีมงานได้ปรับปรุงและก็แก้ไขนะครับผมจะมีอะไรบ้างที่อัปเดตเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นในตัว Hunter ใหม่ชายไฮอินนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบเกจจะเป็นยังไงระบบ Instant จะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็เนื้อเรื่องใหม่นะครับผมแล้วก็ระบบอะไรจะเข้ามาใหม่บ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปรับชมทีละอย่างกันเลยนะครับผมมาเริ่มกันที่อย่างแรกก่อนเลย นั่นก็คือการเปลี่ยนอาชีพใหม่ของซงจินอูนะครับผมเข้ามาดูตรงนี้ได้เลย จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยซงจินอูผมเนี่ยเป็นยศจักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะได้ในส่วนของ
ウォーミングアップでもするか。
costume ใหม่ด้วยนะครับผมจะนี่เป็น costume จักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์แบบนี้เลยนะครับ
面白そうだ。
สำหรับคนที่จะผ่านหรือว่าจะเปลี่ยนจากจักรพรรดิเงาข้างบนเนี่ยมาเป็นจักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขในการเปลี่ยนอาชีพนะครับผมตามนี้เลยเนี่ยเคลียร์ story chapter 8โหมดยากนะครับผมพลังต่อสู้ของซงถึงเท่านี้ แล้วก็ซงจินอูเนี่ยถึงเลเวล 55 นั่นเองนะครับผมโดยหลังจากเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็จะเป็นการได้รับ costume ใหม่แบบหล่อเท่ cyberpunk สุดๆนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ rune ใหม่นะครับผมหรือว่า skill ใหม่มาลายซินนะครับผมซึ่งจะเป็น skill break skill ใหม่ตามนี้เลย
ウォーミングアップでも。
นี่ผมกดให้ดูเลยนะครับจะเป็น skill break skill ใหม่นะครับผมเป็นเบรกสูงกลางนะครับผมซึ่งจะมีให้เราเนี่ยหาได้ทั้งหมด 3 ธาตุด้วยกัน แล้วก็จะมีที่มันแจกมาอยู่แล้วก็คือมาลายซินอันนี้นะครับผม นี่ท่า skill ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ในส่วนของ rune skill เนี่ยก็จะเป็นการต่อยออกไปธรรมดาแบบนี้ นี่ต่อยธรรมดาแบบนี้เลย แต่ถ้าใส่ใน rune skill ที่แจกมานะครับผมก็จะเป็นการชาร์จตึ้มออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง damage ธาตุไฟเบรกสูงกลางเนาะ อันนี้สามารถไปหาอ่านรายละเอียดกันเองได้เลยสำหรับ rune skill ใหม่นะครับผมไม่ว่าจะเป็น rune skill ธาตุแสงนะครับทำอะไรได้บ้างเบรกสูงกลางธาตุลมทำอะไรได้บ้าง แล้วก็จะเป็นในส่วนของ skill break ธาตุน้ำ Armor Break นั่นเองครับบอกเลยว่ามีความสามารถพิเศษเข้ามาแบบนี้ใครที่อยากจะหา rune skill ใหม่เพิ่มเติมรีบไปผสมเศษ skill เพื่อหา rune มาลายสิ้นกันด้วยนะครับและแน่นอนนะครับผมในส่วนของ costume ชุดสูทแบบนี้ไม่ต้องสงสัยว่าได้มาจากไหนนะครับผมของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้า
準備完了。
ได้ทำการแจกเข้ามาในซองจดหมายของพวกเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมี costume ซงจินอูที่เป็นชุดสูทนะครับผมของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าอย่างที่เราคุยกันไว้ตามนี้เลยนะครับผมมี ยูจินโฮนะครับผมแล้วก็เงิน 100,000 บาทสำหรับลงทะเบียนล่วงหน้าเวอร์ชัน PC นะครับผมแล้วก็ costume ของซงจินอูสามารถกดเปลี่ยนได้ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมนี่เราก็สามารถเปลี่ยนไปใส่เป็น cyberpunk ก็ได้นี่ผมเปลี่ยนคลาสไปแล้วก็ใส่เป็น cyberpunk นะครับและก็ยังมีในส่วนใน costume ของชุดเดินทางลำลอง อันนี้จะได้จาก Hunter Pass นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เติม Hunter Pass แบบ Deluxe นะครับก็จะสามารถได้รับ costume ใหม่ของซงจินอูนักเดินทางจำลองอันนี้ได้เลยนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่อย่างที่ผมกดดูเลยแต่ว่านี่ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับก็เลยยังไม่ได้ปลดล็อก ผมชอบชุดสูทมากกว่าก็เลยใส่เป็นสูทไปก่อนนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับซงจินอูคร่าวๆนะครับผมมีเปลี่ยนอาชีพใหม่นะครับผมจักรพรรดิเงาชิงบัลลังก์นะครับผม costume ใหม่เป็น cyberpunk หลังจากเปลี่ยนอาชีพ แล้วก็มีชุดเดินทางลำลองใน Battle Pass Deluxe นั่นเอง แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของเลเวลนะครับผมขยายจากเลเวลตัน 75 เป็นเลเวลตัน 80 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมสามารถไปเก็บเลเวลเพิ่มกันต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ skill ใหม่อย่าลืมมาลองใช้กันด้วยนะครับ เป็น skill break สูงกลางนะครับผมอาจจะ work ก็ได้นะ เพิ่มตัวเลือกในการเล่น skill break มากขึ้นจากที่ตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็น Multi Strike กับ Death Dance ใช่ไหมตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนมาใช้ Armor Break นะครับผมอาจจะเพิ่มความหลากหลายในการเล่นได้มากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องใหม่นะครับผมจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยตันที่ Chapter 15 นะครับตอนนี้ก็จะมีในส่วนของ Chapter 15.5 ไปจนถึง Chapter 18 เลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่รู้จะทำอะไรในส่วนของเนื้อเรื่องเล่นตันแล้วทั้ง Hard และ Normal นะครับผมตอนนี้ขยายไปที่เรียบร้อยแล้วครับเล่นไปถึง Chapter 18 ได้เลยนี่กดให้ดูนี่ Normal นี่ผมไปถึง 15 แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปเล่น 16 ต่อใน stream แต่ว่าวันนี้เนี่ย Chapter 15 Hard ผมก็ยังคงไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเขาปรับอะไรเพิ่มเติมไหมในส่วนของค่าพลัง แต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมยังคงใช้พลังต่อสู้แนะนำ330,000เหมือนเดิม ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นด่านยากนั่นเองเนาะสำหรับใครที่ผ่าน Hard ยากไปแล้วเนี่ยก็จะมี 16 17 18 รออยู่เบื้องหน้านั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญนอกจากจะมีเนื้อเรื่องใหม่ในการอัปเดต แล้วยังมีในส่วนของเห็นไหมขวาล่างเนี่ยมันคือการ reverse นั่นเองกดเข้าไปได้เลยนะครับ reverse คืออะไร reverse คือการเล่นเนื้อเรื่องเหมือนเดิมเลยนะครับ มีถึง chapter 15 นะครับตอนนี้ reverse แต่จะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องในส่วนของการที่เราเล่นเป็น Hunter ก็ตามนี้ครับ ปกติเราจะเล่นเป็นพี่ทรงนะครับผม แล้วก็ Hunter เนี่ยจะเป็นเหล่าตัว support นะครับผม แล้วก็ผสมกับเงานะครับในโหมดเนื้อเรื่องหลัก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อเรื่องของ reverse เนี่ย เราจะต้องเล่นเป็น Hunter ล้วนๆนะครับ จะไม่มีพี่ทรงออกมาให้เล่นแล้ว แล้วเราก็สามารถใส่เงาเข้าไป ก็เหมือนเราเล่นในกุญแจส้มอะครับผมที่ลงเป็นด่าน Hunter หรือว่าลงเป็นหอคอย Hunter อะไรเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผม เพิ่มโอกาสในการเปิดกาชามากขึ้นเพราะว่ายังมีตั๋วดำแจกเหมือนเดิม ถ้าเคลียร์ครบ 100%แล้วก็เคลียร์ถ้วยครบนะครับผมก็จะสามารถเก็บตั๋วดำได้เพิ่มด้วยนะครับ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันในส่วนของเนื้อเรื่องบอกเลยว่ามีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายเนี่ย Reverse เนี่ยก็เริ่มเล่นได้เลยตั้งแต่ตอนนี้นะครับผม standard อยู่ที่เลเวล 53สำหรับใครที่ทำ Hunter มาไม่ได้ตึงเท่าไหร่ก็อาจจะต้องรีบอัพพลัง Hunter ตัวเองเพื่อมาเล่นโหมด Reverse และเก็บกาชาไปเปิดกันนะครับ ส่วนใครที่จะไปลุยเนื้อเรื่องหลักก็จัดไปนะครับ ตามนี้เลยนี่กดสลับได้ตรงนี้เลยนะครับนี่ ประมาณนี้สำหรับหมวดเนื้อเรื่องนะครับผม ต่อมามาดูในส่วนของระบบเกรดนะครับผมบอกเลยว่าน่าชื่นชมและเป็นสิ่งที่ทุกคนร้องขอเป็นอย่างมากว่าทุกคนก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าระบบเกรดเริ่มค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วนะครับผมคนที่เติมรายเดือน Black Card สีดำอย่างผมข้างล่างเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ skip เกรดได้มากกว่า 3 รอบ ก็คือมันให้แค่ 3 รอบนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย skip เกรดสามารถ skip ได้ทั้งหมด 5 รอบแล้วทุกคนก็คือเพิ่มจาก 3 เป็น 5 อันนี้สายเติมรายเดือนเนี่ยน่าจะถูกใจนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ย skip เกรดจาก 3 รอบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยเกินไปสำหรับราคาของรายเดือน แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนมาให้เราสามารถ skip ได้เป็น 5/5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ work มากๆ และประหยัดเวลาสุดๆ ไม่ต้องใช้เพชรในการกด skip อีกต่อไปนะครับผมสิ่งที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ เป็นอะไรที่ดีมากอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรากดรีเกตตรงนี้เดี๋ยวผม skip เกรดให้หมดก่อน ปึ๊บ ผม skip rank A rank S ให้หมดก่อน อันนี้คือผมเล่นไม่ไหวนะครับ เราก็ skip ได้เลยนี่โหเพิ่มเป็น 5 รอบ ปกติผมจะใช้เพชรสีชมพูกดเลย แต่ว่าตอนนี้เพิ่มเป็น 5 รอบแล้วแล้วก็โอเคขึ้นครับ เวลาเรากดรีเกตตรงนี้ปุ๊บ ปกติเนี่ยการค้นหาเกตอีกครั้งเนี่ยจะใช้เวลา cooldown ทั้งหมด 10 นาที แต่ว่าตอนนี้นะครับทางเกมได้ปรับปรุงแก้ไข ลดเวลาในการรีเกตเหลือเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นบอกเลยว่าประหยัดเวลาในการเล่นเกตมากๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กรอกแบบฟอร์มไปนะครับผมหลายคอมเมนต์นี่ก็คงจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกตค่อนข้างน่าเบื่อ ใช้เวลาในการเคลียร์นาน มีระดับความยากยากเกินไป แล้วคนที่เติม Black Card รายเดือนที่สามารถ skip เกตได้เนี่ยมัน 3 รอบอะมันน้อยไปกับ 15 กุญแจนะครับ ซึ่งเกมเขาก็ปรับปรุงให้จากคนที่เติมรายเดือนเนี่ยตอนแรก skip ได้แค่ 3 ตอนนี้ก็เป็น 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหม1/5 นะครับผมแล้วก็ยังสามารถเคลียร์เกจได้ไวขึ้นเพราะว่าลดเวลาในการรีเกจจาก 10 นาทีเหลือ 5 นาทีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ happy มากนะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าเนี้ยเป็นการพัฒนาอย่างแท้จริงนะครับผมก็อาจจะถูกใจใครหลายๆคน แต่บางคนก็อาจจะไม่พอนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับสำหรับผมโอเคเลย ห้องบันทึก hunter นะครับตรงนี้จะมีในส่วนของเนื้อเรื่องของชาแฮอินให้ปลดล็อกแล้วก็เล่นเก็บเพชรกันได้นะครับผมอันนี้ผมก็ปลดล็อกของตัวชาแฮอินมาก่อนแล้ว แล้วก็สามารถปลดล็อกของคิมชอนต่อได้ แต่จะใช้กุญแจ 1 ชิ้นในการปลด story ก็เดี๋ยวผมจะเล่นชายอินให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะไปปลดล็อกในส่วนของคิมชอนต่อนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สายฟรีหาเพชรเพิ่มเติมได้จากห้องบันทึก hunter ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ mission log นะครับผมล่าสุดได้มีการอัปเดตในส่วนของชั้น 9 และ 10 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโดยส่วนตอนแรกเนี่ยชั้น 8 เนี่ยจะ drop ในส่วนของ artifact สีทองม่วงและฟ้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณลงผ่านชั้น 9 เป็นต้นไปนะครับผมรางวัลจะไม่มีการันตีสีฟ้าอีกแล้ว การันตี artifact ของเราจะเป็นสีม่วงเป็นต้นไปนะครับทั้งชั้น 9 และ 10 นั่นหมายความว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องอัพ artifact ฟ้าอีกแล้วนะครับผม artifact ฟ้าหลังจากชั้น 9 เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ drop เลยขายทิ้งได้เลยนะครับยกเว้นคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ๆเนี่ยก็ อาจจะอัพ artifact ฟ้าพอใช้ไปก่อน พอสามารถไต่เต้ามาจนถึงชั้น 9 ได้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยเราจะไม่เห็นเกลือสีฟ้าไม่เห็นอีกแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่า rate drop เนี่ยก็ต้องมาดูกันอีกทีเพราะว่าวันนี้ผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย rate drop ชั้น8เนี่ยก็ดูไม่จืดเลยฟ้าล้วนก็มีนะผมต้องมาดูว่าชั้น 9 เนี่ยม่วงล้วนด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องลองมาดูกันนะครับและแน่นอนครับ mission log มีชั้น 9 Instant Dungeon จะไม่มี 9 กับ 10 ได้ยังไงนะครับผมก็สำหรับคนที่จะการันตีม่วงขึ้นไปในส่วนของเครื่องประดับก็อย่าลืมมาลงเก็บถ้วยเก็บอะไรกันนะครับผมชั้น 9 ชั้น 10 นี้ก็มีในส่วนของ Instant Dungeon หรือกุญแจฟ้าด้วยเหมือนกันยากขึ้นนะครับแต่การันตีของที่ดีขึ้น และไม่รู้ว่า <laughs> ทองจะเยอะหรือเปล่านะครับต้องลองลงดูกันเนาะในส่วนของสมรภูมิแห่งการทดสอบนะครับผมหรือว่าที่พวกเราเรียกกันว่าหอคอยเนี่ยได้มีการเพิ่มในส่วนของด่านขึ้นมานะครับผมล่าสุดเนี่ยก็มีไปถึงด่าน 40 เลยนะครับผมของรางวัลก็ตามนี้เลยถึงชั้น 40 ใครเล่นถึงแล้วก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ เพราะว่าพลังแนะนำเนี่ยมันใช้ตั้ง 555,500 และเลเวลแนะนำ82 ผมบอกเลยว่าไม่น่าจะผ่านง่ายๆแน่นอนนะครับสำหรับสมรภูมิแห่งการทดสอบแล้วก็แน่นอนครับในส่วนของ Hunter ก็ถึงชั้น 40 เช่นกันใครว่างก็อย่าลืมมา challenge ตัวเองตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาบอกหน่อยว่ามันยากขนาดไหนนะฮะอีกหนึ่งการแก้ไขที่น่าชื่นชมนะครับผมในสมรภูมิแห่งเวลาเนี่ยล่าสุดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยในการที่เราจะเล่น challenge สมรภูมิแห่งเวลานะผมมันจะมีในส่วนของอันดับแล้วก็รางวัลบรรลุตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเรากำจัดบอสภายในระยะเวลาทั้งหมด 10 นาทีเป็นต้นไปเราจะได้ของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยตอนช่วง Early Access เนี่ยสมมุติว่าผมกำจัดบอสได้ภายใน7นาที50นะครับ ผมจะได้ของแค่บรรทัดดีบรรทัดเดียว ใช่ ผมจะได้ของแค่บรรทัดดีบรรทัดเดียวหลังจากจบกิจกรรมในการจับเวลาต่างๆ แต่ว่าอัปเดตล่าสุดนะครับผมได้ของตั้งแต่บรรทัด 10 นาที ไล่ลงมาจนถึง 7 นาที 50 พอเข้าใจใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ผมอาจจะไม่มีให้ดูแล้ว เพราะว่าในส่วนของตัวผมเองเนี่ย พอเข้ามาในสมรภูมิแห่งเวลาเนี่ย ของรางวัลก็ได้ถูกรับเข้ามาเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบขึ้นเป็นแถบๆอย่างนี้เลย ปกติมันจะได้แค่นิดเดียวใช่ไหม แต่ตอนนี้ของรางวัลก็จะได้ตั้งแต่รางวัลบรรลุ 10 นาทีเป็นต้นไป ใครทำได้ถึง 7 นาทีเนี่ยก็จะได้ทั้งหน้าตรงนี้เลย ซึ่งถือว่าเป็นการปรับของรางวัลที่ดี ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ตอน Early Access มันอาจจะมีข้อผิดพลาดเนาะ มันทำให้การเล่นสมรภูมิ challenge แห่งเวลาเนี่ยมันน่าเล่นขึ้นมากๆ และการทำเวลามันค่อนข้างสำคัญแล้วก็มีค่าเพิ่มขึ้น มันจะมีในส่วนของที่ผสม rune นะครับ เศษหิน rune แล้วก็ในเศษของค้อนม่วงที่เอาไว้ตีบวกตั้งแต่ 15 เป็นต้นไปค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูมีคนลงในกลุ่มไว้ว่า รับรางวัลได้แบบกดเข้ามาเนี่ยรางวัลมันขึ้นเป็นแถบอย่างนี้เลยสำหรับคนที่ทำเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าปรับมาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับ challenge สมรภูมิแห่งเวลา แล้วก็ล่าสุดได้มีการอัปเดตซีซั่นสมรภูมิแห่งเวลาอันใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ monster ที่แพ้ลมนะครับจอมขมังเวทคากันกันนะครับผมอย่าลืมมาลงกันด้วยนะครับก็จะเป็นการแข่งจับอันดับเวลาเหมือนเดิม แล้วก็สำหรับเหรียญที่ได้จากการรีอันดับตรงนี้ก็สามารถเอามาแลกได้ในร้านค้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับผมยังคงเหมือนเดิมนะครับมีใบแดงให้แลกมีตั๋วกาชาให้แลกมีเศษเงาให้แลกนะครับผมใครต้องการอะไรก็จัดไปแต่แน่นอนว่าใบแดงเนี่ยต้องแลกกันครบทุกคนอยู่แล้วนะครับก็ ตามนี้นะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันด้วยสำหรับสมรภูมิซีซั่นใหม่แล้วก็ challenge สมรภูมิแห่งเวลาอันใหม่ตรงนี้ของรางวัลปรับใหม่แล้วค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับผมอย่าลืมมาลงกันด้วยนะ ในส่วนของโหมดตีมังกรหรือว่าโหมดอำนาจแห่งความพินาศเนี่ยอันเนี้ยผมเองก็ยังไม่ได้ลองเล่นนะครับผมว่าที่ปรับมาใหม่เนี่ยมันเป็นยังไง แต่เท่าที่ผมเข้าใจจากที่อ่านมาในฟอรัมเนี่ยก็คือเราจะต้องเล่นในโหมด training ก่อนนะครับผมถ้าเกิดว่าในโหมด training เนี่ยเราสามารถทำแต้มในระดับความยาก training เนี่ยถึง 5 ล้านนะครับผมมันจะสามารถปลดระดับ normal ต่อไป หรือว่าปลดระดับความยากถัดไป ซึ่งในโหมด training เนี่ยจะไม่มีการจัดอันดับกับผู้เล่นใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับในนี้ก็คือจะไม่มีอันดับตรงนี้เหมือนที่เราเคยจัดกันเนาะมันจะเริ่มจัดหลังจากขึ้น normal เป็นต้นไปนะครับอันนี้ใครลองเล่นปลดแล้วเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์บอกได้ด้วยว่าระดับความยาก hard เนี่ยมันต้องใช้กี่แต้มนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ฟอรัมใต้ description ได้เลยนะครับผมได้ทำการแปะลิงก์ฟอรัมสรุปอัปเดตไว้นะครับที่ละเอียดกว่านี้ อันนี้ผมมาให้ดูคร่าวๆว่ามังกรเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนระบบในการเล่นไปนะครับผมก็ค่อยๆไต่ระดับจาก training นะครับไปสู่ normal นะครับผมมันก็ทำให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ของรางวัลเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่สามารถทำแต้มได้ถึง 5 ล้านหรือ 6 ล้านเนี่ยก็สามารถได้รับรางวัลอย่างคุ้มค่านะครับผมได้เศษผสมพรสวรรค์นะครับผมได้กล่องอันนี้เปิดของลุ้นเศษพรสวรรค์คริสตัลในการ craft อาวุธเช่นกันนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยสามารถที่จะตีมังกรได้อย่าง happy คือไม่ต้องไปฝืนตีระดับ normal ที่มันยากกว่าเดิมนะครับเพื่อต้องแย่งของรางวัลหรือต้องแย่งอันดับบนๆกับคนในเซิร์ฟเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อันดับบนๆเราก็จะไม่ได้แบบเนี่ยพวกหินพรอะไรอย่างนี้เลย หรือว่าจะไม่ได้พวกกล่องนี้เลยนะครับผมอันนี้เนี่ยผู้เล่นใหม่ก็ใครตีไม่ไหวก็ตีในอยู่ในระดับของตัวเองก่อนใน training ส่วนพอตัวเองตีขึ้น 5 ล้านไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปเริ่มจัดอันดับในระดับ normal นั่นเองนะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมขอไปดูอีกทีว่ารายละเอียดต่างๆในการตีมังกรเนี่ยจะเป็นยังไงแต่คร่าวๆที่ผมอ่านมาก็คงประมาณนี้นะครับผมก็สามารถจัดทีมได้อันนี้จะเป็นทีมเดียวเลยนะครับผมประมาณนี้ ระบบ Preview Hunter นะครับปกติแล้วจะอยู่ในส่วนของหน้ากิจกรรมตรงนี้เนาะเวลามีตัวใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราจะสามารถเข้ามา Preview Hunter หรือเข้ามาทดลองเล่นฮีโร่ใหม่หรือว่าตัว Hunter ใหม่ได้จากตรงนี้แต่ล่าสุดนะครับทางระบบเกมได้ทำ interface เข้ามาใหม่นะผมทำระบบ Preview Hunter แยกออกมาสามารถกดเข้ามาได้ในหน้าเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับคุณก็จะพบกับการลองเล่น Hunter เนี่ย Preview Hunter ชายอิน Preview Hunter ชเวดงอิน แล้วก็ Preview Hunter Back Yun Ho แผงคอสีน้ำเงินนะครับผมสำหรับที่ผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเล่นในช่วงเปิดเกมเนี่ยก็สามารถเข้ามา Preview เพื่อรับของแจกตรงนี้ได้อย่างของผมเนี่ยก็ Preview ไปแล้ว 2 ตัวก่อนหน้านี้ในช่วง Early Access ในส่วนของชายอินเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นก็เดี๋ยวผมจะมานั่งเล่นอีกทีแล้วกันนะก็อันนี้ก็แจ้งไว้ก่อนว่าระบบ Preview Hunter สำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับผมมันถูกย้ายมาอยู่แยกตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ Challenge ได้อัปเดตมาใหม่นะครับในส่วนของตอนแรกเนี่ยจะมีตันอยู่ที่ Chapter 12 นะครับผมนั่นหมายความว่าคุณจะสามารถหาของแจกแล้วก็ตั๋วดำได้มากขึ้นนะครับผม Challenge ตอนนี้ลากยาวมาจนถึง Chapter 23 เลยนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ เป็นสายทำ challenge เก็บของฟรีเคลียร์เนื้อเรื่องก็อย่าลืมมาดูภารกิจ challenge ตรงนี้ด้วยนะครับ มีในส่วนของบัตรแดง มีในส่วนของของแจกเนี่ยที่อัพ skill น้ำยาพลังเวทระดับตำนานด้วยนะครับ มาลองไล่ดูได้ว่าแต่ละ chapter เนี่ย quest สุดท้ายมันให้อะไร chapter เนี่ยก็ทำยากขึ้นยากขึ้นตามระดับความยากของเนื้อเรื่องนั่นเอง ก็อย่าลืมมาเก็บ chapter ตรงนี้กันด้วยนะครับผมพูดเรื่องระบบกันคร่าวๆกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาพูดเรื่องเสียตังค์กันบ้างนะครับ คุณจะเห็นเลยว่า scout พิเศษทางซ้ายเห็นไหมครับ scout พิเศษทางซ้ายจอของผมเนี่ย1วัน 22 ชั่วโมงเนี่ยกดเข้ามามันคืออะไรนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันแจกฟรีหรือเปล่าทำไมมันให้สุ่มกาชาฟรีตั้ง 15 รอบ ซึ่งอันนี้ผมสุ่มไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็น 15 รอบที่ผมสุ่ม ก็คือแต่ละรอบเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาดูได้เลยนะครับกดเข้ามาดูได้เลยเนี่ยรอบ 1 ผมสุ่มได้อะไร รอบ 2 ผมสุ่มได้อะไรนะครับซึ่งผมสุ่มออก SSR 2 รอบด้วยกันก็คือรอบนี้ได้กระบองไฟ และรอบนี้ได้เป็น Impact U กับของม่วงประมาณนี้นะครับผมถามว่า scout พิเศษจากสมาคมคืออะไรใช่ไหมครับ โดยระยะเวลาในการคัดเลือกตรงนี้เนี่ยมันจะเหลือ 7 วันเนาะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมตรงนี้มันถึงเขียน 1 วัน 22 ชั่วโมงนะครับ ก็ เราสามารถคัดเลือก 15 รอบเนี่ย 15 รอบรวดเลยนะ เลือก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 มันก็จะมาลงอยู่ในช่องนี้ ตอนแรกมันจะเป็นรูปเครื่องหมายคำถามแล้วตอนแรกมันจะเป็นรูปเครื่องหมายคำถาม แต่ตอนเนี้ยพอผม scout หมดปุ๊บ มันก็จะขึ้นในส่วนของรอบแต่ละรอบให้ผมเลือกได้นะครับ ซึ่งถามว่า ผมจะสามารถเลือกได้ยังไงนะครับ สมมุติว่าผมอยากได้การันตี Impact U ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมกดปุ๊บ กดปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยเลือกเลย เราจะเลือกอันนี้ละเนี่ยเราชอบ Impact ผมจะเอา Impact ผมไม่เอากระบองไฟอยู่แล้วนะครับ ผมเอา Impact มาอัพดาวผมกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะเข้ามาในสู่ของหน้าจ่ายตังค์นะครับ เข้าใจง่ายๆก็คือมันจะต้องจ่ายเงินตั๋ว scout พิเศษ 799 บาทนะครับ เพื่อที่จะซื้อการันตีตรงนี้ นั่นหมายความว่ามันไม่ได้แจกฟรีนะครับสำหรับ มือใหม่อาจจะเหมาะสำหรับคนที่เล่นใหม่เนี่ยเหมาะมากๆ เพราะว่า อาจจะ หาตัว SSR หรือว่าหาอาวุธ SSR ค่อนข้างยากในการแบบต้องมานั่ง reroll อะไรเงี้ย คนที่พอจะมีทุนทรัพย์หน่อยเนี่ยอาจจะนอกจาก reroll แล้วเนี่ยอาจจะมานั่งรีตรงเนี้ยให้มันได้ SSR ที่เราต้องการ ได้ตัวละครที่เราต้องการ ได้อาวุธที่เราต้องการ แล้วก็เติมตังค์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะซื้อตั๋ว scout พิเศษตรงนี้ 799 บาท และแน่นอนครับมันซื้อได้เดือนละครั้งนะครับผมเนี่ยมันเขียนว่าทุกเดือนเนาะก็ทุกๆเดือนเนี่ยคุณอาจจะสามารถมา scout พิเศษ หรือว่าการันตี SSR ได้เลยเนี่ย1ครั้งนะครับ ก็สามารถมาเลือกได้เลยอย่างสมมุติว่าผมจะซื้อ Impact ผมก็สามารถกด 799 ตรงนี้ แล้วก็จ่ายตังค์ได้เลยนะครับผมและ อีกหนึ่งสิทธิพิเศษที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมนอกจากตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าเรา 15 รอบเราไม่พอใจเราอยากจะสุ่มใหม่อีกสักรอบหนึ่งเนี่ยนะครับผมมันจะบังคับให้เราเติมรายเดือนอีกประเภทหนึ่งเดี๋ยวมาดูว่ารายเดือนอีกประเภทหนึ่งเนี่ยมันคือยังไงนะครับผมโดยการกดตรงนี้ได้เลย มันเป็นตั๋วสมาชิกพรีเมียมสมาคมฮันเตอร์นะครับผมสมัครสมาชิกเป็นสมาคมฮันเตอร์จะได้รับสิทธิประโยชน์มากมายโหบอกเลยว่ารายเดือนเกมนี้มันเยอะมากนะครับผมมีทั้งรายเดือน ซ้ายขวาแจกเงินรายเดือนรายเดือนที่แจกเงินแจกเพชรรายเดือนที่ทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น skip หง skip gate และก็ยังมีตั๋วสมาชิกพรีเมียมสมาคม hunter อีกอันนี้ก็ต้องบอกไปเลยว่าใครเป็นสายเติมก็คงจะเติมทุกแพ็คอยู่แล้วแต่ใครที่เป็นแบบสายเติมน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องคิดนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับตั๋วสมาชิกพรีเมียมเนี่ยมันได้อะไรบ้างนะครับผมเท่าที่อ่านตรงเนี้ยก็คือมันจะมอบตั๋ว scout พิเศษ1ใบที่สามารถเลือกรับผลในการเรียกโดยรวมระดับ SSR ได้นั่นหมายความว่าสมมุติว่า ตามที่ผมเข้าใจนะ สมมุติว่าเรา scout ตรงนี้ไปครบ15 รอบ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้รอบเพิ่ม เราจะต้องเติมรายเดือนเมื่อกี้นะครับผม Premium Hunter ตรงนี้ ถึงจะได้รอบเพิ่ม 1 รอบในการ scout hunter ตรงนี้นั่นเอง ซึ่งไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับผมนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับผมนะครับและสำหรับหลายๆคนที่ไม่ได้มีเวลาในการเข้าเกมนอกสถานที่นะครับผมนั่นก็คือการเปิดฟังก์ชันขุดเจาะอัตโนมัตินะครับอันนี้สำคัญตรงไหนสำคัญตรงที่ว่าปกติแล้วเนี่ยการส่งทีมขุดเจาะ gate ของเราเนี่ยจะต้องส่งทีมโดยการกดมือนะครับเวลาคุณส่ง gate เสร็จปุ๊บตรงนี้คุณจะต้องคอยตั้งเวลาบางคนถึงกับต้องตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อมารับทรัพยากรตรงนี้ เพื่อไม่ให้ขาดแบบพวกหินมานาตรงนี้ไปใช้ในการแลกของรางวัลในแต่ละวันนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยเล่นมาตั้งแต่วันแรกที่เซิร์ฟเปิดไม่เคยรี ID เลย ผมยังเลเวลขุดเจาะอยู่ที่ 11 อยู่เลยอะ่ะคือถ้าเกิดว่าคนที่เข้ามาเล่นทุกๆวันแบบหมายถึงแบบสมมติเวลาเขาไปข้างนอก หรือแบบเวลาเขาตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วเข้ามาขุด gate ขุด gate จนหมดในทุกวันอย่างเงี้ยเขาจะไปถึงเวลแบบ 19 20 ได้เลย คือเวลเขาตันไปแล้วนะครับผมอันเนี้ยสำหรับคนที่ต้องการที่จะขุด gate อัตโนมัติ แล้วก็ต้องการทรัพยากรหินมานาแบบไม่ขาดมือครับการสมัครสมาชิกสมาคม hunter เนี่ยอาจจะจำเป็นสำหรับคุณ เพราะว่ามันจะสามารถเปิดฟังก์ชันขุดเจาะอัตโนมัติให้คุณโดยปริยาย คือคุณอาจจะไม่ต้องเข้ามากดรับก็ได้ อันนี้มันเป็นการคาดเดาของผมนะ คือผมไม่ได้เปิดสำหรับใครที่เปิดแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขุดให้ทั้งหมด 4 gate เลยไหม หรือมันจะขุด auto ให้แค่ทีละ gate ทีละ gate แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการขุดในแต่ละวัน เพราะว่า gate แต่ละ gate เนี่ยมันใช้เวลาในการแบบขุดอะถ้าเป็น gate แบบ rank สูงหน่อยก็ S ก็ 3 ชั่วโมงอย่างเงี้ย ถ้าระดับต่ำๆก็ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ลดหลั่นลงมาประมาณนี้ ซึ่งการขุด auto ทีละ1 gate เนี่ยวันหนึ่งมันเพียงพอนะเพียงพอมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่เป็นสายขุดและเสียดายทรัพยากรเนี่ยก็สามารถเข้ามาเปิดฟังก์ชันนะครับผมสมาชิก Premium Hunter แล้วเปิดฟังก์ชันขุดเจาะอัตโนมัติไปใช้ได้เลย ต่อไปจะเป็นการมอบของขวัญเช็คชื่อสำหรับสินค้าสมาชิกวันละ 1 ครั้งนะครับ โดยสินค้าจะอัปเกรดไปตามเลเวล 2 อันเนี้ยผมยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับคนที่เติมแล้วเนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยว่าถ้าเติมแล้วเนี่ยมันจะได้แบบเช็คชื่อสินค้าสมาชิกแบบไหน แล้วก็มอบรางวัลเช็คชื่อสะสมที่มีทั้งตั๋วเลือกอัพ pick up แล้วก็หินพรระดับวีรชนเนี่ยมันเป็นหน้าตาแบบไหน เพราะอันนี้ผมพยายามกดหาดูแล้วยังมองหาไม่เจอเลยว่าแบบมันจะต้องเติมก่อนไหมมันถึงจะเห็นหน้านี้โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนไม่เติมแบบมองไม่เห็นเลยว่ามันจะได้อะไรบ้างอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ใครเติมแล้วก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไงกันแล้วกันเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ scout พิเศษ ใครที่เป็นมือใหม่ขี้เกียจหาตัวนะครับผมก็จัดไปได้เลยส่วนแบบอย่างผมเองก็อาจจะมองข้ามไป เช่นเดียวกันกับในเรื่องของ รายเดือนในการแบบขุดเกรดอัตโนมัติ อันนี้จริงๆก็สนใจเหมือนกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องของ login ตรงนี้เลยอะถ้ามันคุ้มค่ามันก็น่าจ่ายถูกไหมอันนี้ก็เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้ในส่วนของกาชา Pick Up ตั๋วขาวนะครับผมนางระบำผู้เปล่งประกายแห่งสมรภูมินางเอกของเรานะครับผมชายอินได้เข้าสู่สมรภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาตู้อยู่ 20 วัน 17 ชั่วโมงนะครับสำหรับใครที่ดองการันตีไว้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถไปเปิดเพื่อลุ้นนางเอกไปเล่นกันได้บอกเลยว่าตัวละครนางเอกค่อนข้างที่จะเล่นสนุกแล้วก็เก่งมากๆ และแน่นอนนะครับ นอกจากตัวละครมาแล้วยังมีในส่วนของกิจกรรมลูกเต๋าพิเศษนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะได้อาวุธนางเอกแล้วไม่ได้อยากจะ craft เองนะครับผมเป็นสายฟรี craft เองไม่ไหวอยากจะเก็บบัตรแดงไว้ craft ให้ตัวอื่นนะครับผมตรงนี้คุณก็สามารถเดินลูกเต๋าไปเรื่อยๆเล่นเข้าพยายามเข้ามาเล่นรายการ mission ตรงนี้ให้ครบทุกวันนะครับผมเดินลูกเต๋าเดินลูกเต๋าคุณจะได้ตัวขาวตัวขาวตัวขาวมันเป็นกิจกรรมเดียวกับชเวจงอินช่วง Early Access นั่นแหละนะครับผมแล้วพอเดินถึงครบ 5 รอบคุณก็จะได้อาวุธชายอินมาใช้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเสียแรง craft แต่อย่างใดแต่สำหรับคนที่อยากจะอัพดาวก็ต้อง craft อยู่ดีนะครับผมอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่ไม่รีบประมาณนี้นะครับผมเปิดกาชาเอาตัวละครมาแล้วก็มาหมุนลูกเต๋าเอาอาวุธตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับขออนุญาตป้ายยาเพิ่มเติมนะครับผมเมื่อกี้เราจะเห็นในส่วนของตัวชายอินไปแล้วนะครับและแน่นอนนะครับผมนางเอกจะไม่มีแพ็ค skin มาขายได้ยังไงนะครับผมอันนี้จะเป็น skin ชายอินนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะได้ skin น้องไปใส่ไม่ได้ชอบชุดชายอินแบบเซตตั้งต้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอวยน้องเนี่ยก็ควรจะจัดนะครับผมกับชุดเปลวเพลิงที่ลุกไหม้นะครับผมอันนี้ใครจัดแล้วเนี่ยก็เอามาให้ผมดูใน stream หน่อยแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่าน้องแบบสวยขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของบัตรแดง 2 ใบ ตั๋วกาชา 10 ใบ แล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ชายอินที่ใส่ชุด costume แล้วก็มีกรอบโปรไฟล์สวยๆ อย่างนี้เลยในราคา 799 บาท เอาจริง skin ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานเกมทั่วไปนะ ตอนแรกผมคิดว่าจะพันบวกๆขึ้นไปด้วยซ้ำแต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมใครที่มีงบเหลือเปิดน้องชาแล้วอวยน้องชาแล้วก็มาจัด skin ต่อได้เลยนะครับตามนี้เนาะอันนี้ขออนุญาตแวะมาป้ายยานะครับผมแล้วก็จะแวะมาพูดในส่วนของเรื่องการจัดระเบียบร้านค้าใหม่นะครับถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเพราะว่าก่อนหน้านี้interface ร้านค้า มันจะจับทุกแพ็คทุกอย่างมายำรวมกันในแบบหัวข้อเดียว ซึ่งตอนนี้เขาได้แยกหมวดหมู่อย่างดีแล้วคืออย่างอันนี้เป็นแพ็คพิเศษใช่ไหมก็จะมีการแบบแยกแพ็คพิเศษออกมาแพ็ค rune ก็จะแยกออกมาตรงนี้สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อ rune พรีเมียมต่างๆ หินพรนะครับหรือว่าแพ็คสนับสนุนการพัฒนาแพ็คคนขาดเงิน ขาดทรัพยากรในการตีบวกนะครับผมก็อยู่ตรงนี้แพ็ค skin ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนแก้ไขให้มันแบบเพิ่ม interface ให้มันดูง่ายขึ้นนะครับผมเช่นเดียวกันกับ Step Up นะครับก่อนหน้านี้มีแพ็ค Relay และอัปเดตใหม่ก็มีแพ็ค Step Up ชายอินนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเติมน้องแบบคุ้มค่านะครับผมอย่าลืมมาเติมแพ็ค Step Up ตรงนี้กันด้วยนะครับมันเหมือนแพ็ค Relay ที่ผมเติมที่ผ่านมาเลยนะครับแต่ว่าต่างกันตรงที่ว่ามันเป็นตั๋วขาวแล้วมันเติมได้แค่1ครั้งต่อบัญชีแต่บอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพชรแล้วก็ในส่วนของตั๋วขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากกว่ากดเพชรสดอยู่แล้วนะครับผมอย่าลืมมาดูตรงนี้กันด้วยนะครับผมแพ็ค Step Up มาใหม่เนาะนี่ก็จะมีการแยกประเภทเนี่ยแพ็ค Level Up เนี่ยอยากให้ดูอย่างง่ายแพ็ค Double Up อันนี้น่าสนใจนะครับผมจะเป็นแพ็คที่พอเลเวลถึงเท่านี้ คุณจะสามารถเติมเพชร2เท่าได้ พอเลเวลถึง 35 คุณจะสามารถเติมเพชร2เท่า 2 เท่าต่อ 1 บัญชีต่อ 1 บัญชีต่อ 1 บัญชี แล้วคุณดูโอ้โหแพ็คราคาค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆนะครับผมเหมือนเราเนี่ยเติมแบบเนี่ยราคาไม่ต้องแพงมากแต่สามารถแบบได้เพชรเนี่ยมาจับจ่ายใช้สอยได้สำหรับสาย Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากจะโดนราคาสูงนะครับผมก็สามารถมาเลือกดูแพ็คแบบไม่แพงมากก็ได้อย่างแบบบางคนอาจจะเติมแค่แบบ200 กว่าได้ 740บวก740 หรือบางคนเติมแค่ 400 กว่าบาทเนี่ยก็เนี่ยได้ตั้งเกือบ 3,000 กว่าเพชรแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่เติมไดอาคูณ 2 ตรงนี้ไปหมดแล้วนะครับ คนที่เติมยังไม่หมดก็อย่าลืมมาดูตรงนี้ก่อน เพราะว่าสุดท้ายแล้วตรงนี้เนี่ยมันยังมีความคุ้มค่าอยู่เนาะอันนี้ก็ยังมีความคุ้มค่าอยู่ก็ลองมาดูกันนะครับสำหรับแพ็ค Double Up นะครับหลอกกินตังค์พวกเราได้แน่นอนนะครับ อันนี้คุ้มมาก ๆ จริงๆ แพ็ค story แพ็คเคลียร์ story ยาก หรือว่าแพ็คเคลียร์ story reverse ก็ได้อัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมจัดๆนะครับผมเติมทุกแพ็คเคลียร์แล้วเรียบร้อยเนี่ยแล้วไปเคลียร์ story reverse เรียบร้อยก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับผมนี่ได้ตั๋วดำแล้วก็ได้บัตรแดงในการ craft อาวุธด้วย Battle Mission ก็มีขายเพิ่มเติมแล้วนะครับสำหรับถ้วยเนี่ยการเก็บถ้วยเนี่ยใครแบบสายตึงๆเก็บถ้วยเนี่ยก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับเพิ่มแพ็คใหม่ต่างๆมากมายนะครับผมแพ็คบรรลุ Battle Class 1 แพ็คบรรลุ Battle Class 2สำหรับคนที่ Battle Class ถึง 20 ก็อย่าลืมมาจัดกันด้วยใช้เพชรเนาะก็อาจจะเติมจาก Double Up อะมากดตรงนี้ก็ได้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มค่าแพ็คเปลี่ยนอาชีพก็ยังอยู่นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อก็ประมาณนี้นะครับการจัด interface หน้าร้านค้าค่อนข้างที่จะดีขึ้น แยกหมวดหมู่ได้อย่างดีขึ้น แล้วก็มีแพ็คมาหลอกเราอีกมากมายนะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับร้านค้า และนี่ก็เป็นสรุปอัปเดตคร่าวๆนะครับ นี่ขนาดคร่าวๆเนี่ยผมยังแบบโหผมยังรู้สึกว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยหรือการเปิดตัวเต็มครั้งนี้คือทีมงานเองเนี่ยได้ใส่ใจแล้วก็ได้นำข้อคิดเห็นของเราเนี่ยไปปรับปรุงแก้ไขกันค่อนข้างเยอะนะครับโอเคแหละถึงแม้ว่ามันจะยังมีบั๊กเยอะอยู่ก็ตามนะครับผมบางคนเจอบั๊กเปลี่ยนอาชีพใหม่ของพี่ทรงไม่ได้ บางคนเจอบั๊กอีกิทไม่ตีอ้าวกลายเป็นดีอย่างนี้ก็คือเก็บ3ถ้วยชิวๆอีกิทไม่ตีอะไรเงี้ยหรือบางคนเจอบั๊กแบบยังหมุนอยู่ยังจอดำอยู่ยังค้างอยู่อะไรเงี้ยก็ต้องภาวนาให้ทีมงานแก้โดยเร็วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาได้แก้ปัญหาบั๊กพวก PC เล่นไม่ได้ต้องลงเกมใหม่ตลอดหรือ iOS เด้งในหลาย ๆ เครื่องบ้างแล้วหรือยังแต่ก็หวังว่าจะแก้ไขแล้ว แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะกลับมาเล่นแบบคนที่เลิกเล่นไปแล้วเนี่ยด้วยบั๊กต่าง ๆ เนี่ยสามารถโหลดกลับมาเล่นแล้วมันไม่เจอปัญหาเหล่านี้นะครับผมจะได้กลับมาสนุกกับเกม Solo Leveling ARISE กันอีก เช่นเคยนะครับผมสำหรับอัปเดตคร่าวๆที่ผมพอจะนึกออกก็ประมาณนี้นะครับจริงๆมันมีการอัปเดต buff nerf อาวุธต่างๆ ถ้าเกิดว่าพูดอัปเดตทั้งหมดเนี่ยโหผมบอกเลยเป็นชั่วโมงก็ไม่หมดเอาเป็นว่าหลักๆก็คงประมาณนี้นะกันนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อัปเดตในฟอรัมไว้นะครับใครอยากจะอ่านแบบละเอียดละเอียดเลยเนี่ยแบบ UI ตรงนี้ปรับตรงนั้น skill ตรงนี้ปรับตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย buff nerf อาวุธอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านกันที่ฟอรัมได้เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้อัปเดตนะครับผมอย่าลืมเข้ามาอัปเดตด้วย patch ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็เจอกันใน stream นะครับผม Solo Leveling ARISE บอกเลยว่าอัปเดตมาค่อนข้างน่าพอใจสำหรับผมนะครับก็สำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่ยังเจอบั๊กอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบั๊กเกมเด้งเข้าเกมไม่ได้ หรือว่ายังเป็นปัญหาในเรื่องของจอหมุนเกมอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าพูดคุยกับผมได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมว่าใครเจอบั๊กอะไรอยู่อยากเล่นต่อหรือไม่อยากเล่นต่ออัปเดตใหม่พอใจหรือไม่พอใจนะครับผมมาแชร์กันมาแชร์กันนะครับผมเราจะได้รู้แล้วก็ทางทีมงานผ่านมาเห็นในตัวของคลิปผมหรือคอนเทนต์เนี่ยเราก็จะได้รู้ด้วยว่าเขาจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรเพิ่มเติมต่อไปนะครับผมวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม stream ทุกวันนะครับยกเว้นวันไหนที่หยุดผมจะแจ้งไว้ในชุมชน YouTube นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน stream นะครับผม Solo Leveling ARISE สวัสดีทุกคนเลยนะครับ